สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Toshiba ที วี Thailand วันนี้พบกับผม มิสเตอร์โอ จะมารีวิวสินค้ารุ่นใหม่ของ Toshiba ที วี ที่มีชื่อรุ่นว่า ซี สาม ห้า ศูนย์ แอล ทุกท่านจะดำดิ่งสู่ทุกมุมมองใหม่ด้วยความคมชัดระดับ โฟร์ เค สุดตื่นตาตื่นใจตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นการรับชมภาพยนตร์ การดูซีรีส์ การฟังเพลง การรับชมกีฬา และการเล่นเกมนั่นเองนะครับสำหรับซีรีส์ ซี สาม ห้า ศูนย์ แอล ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ทาง Toshiba ที วี ก็ใส่คุณสมบัติใหม่ๆ และอัปเกรดคุณสมบัติใหม่ๆ เข้ามาในซีรีส์นี้นะครับ ในส่วนของตัวคุณสมบัติใหม่เนี่ยก็ใส่มาให้ สาม อย่างหลักๆด้วยกัน หนึ่ง ก็คือในส่วนของตัว Ultimate Motion ถ้าทุกท่านอยากชมภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่มีความรวดเร็วหรือรับชมกีฬาเนี่ยก็สามารถใช้คุณสมบัตินี้นะครับดูคอนเทนต์ได้อย่างลื่นไหลเลย สอง นะครับก็คือในส่วนของตัวเทคโนโลยีภาพและเสียง ทาง Toshiba ที วี Thailand ก็ทำการอัปเกรด Dolby Vision และ Dolby Atmos ให้มากับทาง ซี สาม ห้า ศูนย์ แอล ตัวนี้เลย และสุดท้ายก็คือ Apple AirPlay ถ้าทุกท่านใช้ มือถือที่เป็นระบบปฏิบัติการ iOS ก็สามารถเชื่อมต่อมือถือเข้ากับทีวีได้อย่างง่ายดายเลยครับ ในส่วนของการอัปเกรดใหม่นะครับ ก็ทาง Toshiba ที วี เนี่ยได้ทำการอัปเกรด สาม ส่วนหลักๆ ให้กับทางรุ่น ซี สาม ห้า ศูนย์ แอล หนึ่ง ก็คือ เอ ไอ โฟร์ เค Upscaling นะครับ ถ้าทุกท่านเปิดคอนเทนต์ใน YouTube หรือ Netflix ที่มีความคมชัดน้อยกว่า โฟร์ เค นะครับ ทางตัวซีรีส์นี้จะทำการอัพคอนเทนต์ให้ใกล้เคียง โฟร์ เค มากที่สุด สอง หากท่านชื่นชอบในการเล่นเกมตัวนี้ก็มี game mode มาให้ใส่ในส่วนของตัว วี อาร์ อาร์ และ เอ แอล แอล เอ็ม ทำการลด Input Lag ในขณะการเล่นเกมนะครับ และสุดท้ายอัปเกรดมาใหม่ให้ก็คืออัปเกรดเป็นระบบปฏิบัติการ Google ที วี นะครับ ซึ่งจะมีการดีไซน์นะครับหน้าตา ยู ไอ ต่างๆ ให้สวยงามและง่ายต่อการใช้งานนะครับ ในเรื่องของตัวการดีไซน์ของซีรีส์ ซี สาม ห้า ศูนย์ แอล นี้นะครับ ผมบอกเลยสิ่งหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือในส่วนของตัวจอ บอกเลยนะครับ ในส่วนของตัวจอเนี่ยนะฮะ มันมีการวางตัวจอเนี่ยลอยออกมา สิ่งที่ท่านจะได้รับเวลารับชมก็คือจะไม่เห็นมุมและขอบต่างๆนะครับในขณะรับชมไม่มีอะไรที่มารบกวนสายตาเลยนะครับในส่วนที่สองก็คือลักษณะการดีไซน์ในส่วนของตัวสี ปีนี้นะครับทุกรุ่นของ ซี สาม ห้า ศูนย์ นะครับสีด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับขาตั้งเป็นโลหะนะฮะแข็งแรงทนทานเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้นะครับส่วนต่อมาก็คือในส่วนของตัว ด้านหลังของทีวีนะครับในส่วนของตัวด้านหลังทีวีเนี่ยทาง Toshiba ที วี เนี่ยครับใช้การออกแบบโดยใช้แผงหลังเนี่ยเป็นโลหะ ถามว่าโลหะมันดียังไง โลหะเนี่ยมันจะทำให้ทีวีของเราเนี่ยสามารถระบายความร้อนได้ ซึ่งจะช่วยถนอมทีวีให้เราสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานเลยครับ
ในส่วนของช่องเชื่อมต่อของรุ่น ซี สาม ห้า ศูนย์ แอล ตัวนี้นะฮะก็ให้ช่องเชื่อมต่อมาหลายประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี สำหรับรุ่นที่ผมเอามารีวิวตัวนี้นะฮะให้ในส่วนของตัว ยู เอส บี เนี่ยมาทั้งหมด สอง ช่องนะครับให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มาทั้งหมด สาม ช่อง แต่ความพิเศษอยู่คือในส่วนของตัวมี หนึ่ง ช่องเนี่ยที่เป็น อี เอ อาร์ ซี นะฮะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมหรือชอบดูภาพยนตร์หรืออะไรก็ต่างๆนะฮะในส่วนของตรงนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ให้ในส่วนของตัวช่อง Ethernet นะฮะหรือช่องสายอากาศ และในให้ในส่วนของตัวช่องสายแลนมาด้วย พูดง่ายๆเลยว่ารุ่น ซี สาม ห้า ศูนย์ แอล ตัวนี้ตอบทุกโจทย์การใช้งานเลยนะครับ ไม่ว่าจะชอบดูหนังฟังเพลงหรือการเชื่อมต่อแบบไหน ก็สามารถเชื่อมต่อได้อย่างสบายเลยครับ
ในส่วนของรีโมทนะครับก็มีการดีไซน์ออกมาเป็น สอง สี two-tone ด้วยกันนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวปุ่มนะฮะปุ่มใหญ่สวยงามนะครับ สามารถกดรายละเอียดต่างๆ ได้ง่ายเลย นอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวการควบคุมแล้วนะครับ ท่านอยากใช้ปุ่มกดเลื่อนซ้ายขวาก็สามารถกดได้ง่ายดายเลย และในส่วนสุดท้ายนะครับเป็นปุ่มที่เรียกว่าแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมีการดีไซน์ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันเนี่ยนะฮะออกมาให้ใช้งานง่าย ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube นะครับ Google Play หรือ Prime Video นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวรุ่น ที วี ซี สาม ห้า ศูนย์ แอล ตัวนี้นะครับ ทาง Toshiba ได้ทำการอัปเกรดมาจากปีที่แล้วนะครับ ปีแล้วเป็นระบบปฏิบัติการ Android ปีนี้อัปเกรดให้มาเป็น Google ที วี นะครับ ทุกท่านสามารถดูได้ตรงมุมขวาด้านบนเลย
ลักษณะของการอัปเกรดเป็น Google ที วี นะครับจะเห็นได้ว่าลักษณะการใช้งานเนี่ยง่ายมากนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันโปรดที่ทุกท่านใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับต้องการดูคอนเทนต์เลื่อนลงมาเนี่ยดู Prime Video Apple ที วี Google Play นะครับหรือแม้แต่ทั้ง YouTube นะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยครับ ต่อไปนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของเทคโนโลยีภาพและเสียงที่เรียกว่า Dolby Vision และ Dolby Atmos นะครับหากท่านไหนสมัครในส่วนของตัว Netflix แล้วก็เป็นตัวพรีเมียมที่สุดเนี่ยผมจะแนะนำตัวนี้เลยที่เรียกว่า Dolby Vision และ Dolby Atmos นะครับ ที วี ซี สาม ห้า ศูนย์ แอล ของเราเนี่ยสามารถแสดงภาพและเสียงนะครับในส่วนของตัว Dolby Vision และ Dolby Atmos ได้เป็นอย่างดีนะครับให้กดหาหนังนะครับท่านจะเห็นในส่วนของตัวสัญลักษณ์ที่เพิ่มขึ้นบนตัวหนังตรงนี้เลยนะครับมุมนี้เลยที่เรียกว่า Dolby Vision และ Dolby Atmos ในส่วนของ Dolby Vision เนี่ยเวลาทุกท่านเปิดหนังเนี่ยจะเห็นรายละเอียดในมุมที่มืดมุมสว่างได้อย่างชัดเจนหากท่านไหนมี soundbar และก็รองรับ Dolby Atmos สามารถเชื่อมต่อกับทางทีวี ซี สาม ห้า ศูนย์ แอล ตัวนี้ก็จะสามารถถอดรหัสเสียง Dolby Atmos ได้นะครับ เวลาท่านรับชมภาพก็จะภาพเหมือนในโรงหนัง ก็จะเหมือนรับฟังเสียงในโรงหนังนะครับ surround รอบทิศทางทุกท่านได้ดื่มด่ำกับตัวภาพและเสียงเต็มทุกอรรถรสเลยครับ
This is not another story. This is not another trip. One for four. Yeah, go for four. We need you. Of course you need me. I'm here. Remind me, where the fuck is here? Here, here, here. Specificity.
Right effing here. Top of the Duomo, like we talked about. Look up.
อย่างที่แจ้งไปข้างต้นสำหรับทีวีรุ่นใหม่ ซี สาม ห้า ศูนย์ แอล ของ Toshiba รุ่นนี้นะครับได้มีการอัปเกรดในส่วนของ Game Mode เข้ามา ซึ่ง Game Mode เนี่ยก็จะมี สอง คุณสมบัติก็คือตัว วี อาร์ อาร์ และ เอ แอล แอล เอ็ม สำหรับคอเกมเลย ซึ่ง วี อาร์ อาร์ เนี่ยจะช่วยปรับ frame rate ให้เป็นอัตโนมัตินะ เพราะว่าทุกฉากของเกมเนี่ยมันจะมีรายละเอียดและ frame rate ไม่เท่ากัน เวลาทีวีรุ่นไหนที่ไม่มี วี อาร์ อาร์ เนี่ยมันจะเกิดอาการที่เรียกว่าการกระตุกแล้วกันนะ พูดง่ายๆนะครับฉากแต่ละฉากมันก็จะไม่ smooth แต่สำหรับ วี อาร์ อาร์ ของ Toshiba ซี สาม ห้า ศูนย์ ตัวนี้นะครับก็จะช่วยปรับ frame rate ทุกอย่างให้เท่ากัน ภาพก็จะดูลื่นไหล นอกจากนี้ยังมีในส่วนของตัว เอ แอล แอล เอ็ม นั่นมันหมายความว่าเวลาทุกท่านเล่นเกมนะครับบังคับคอนโซลเกมซ้ายขวาเนี่ยครับมันก็จะช่วยลด Input lag นะจุใจสำหรับคอเกมนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาขับรถทุกอย่าง smooth นะฮะเหมือนเราเข้าไปอยู่ในสนามแข่งรถจริงๆเลยนะครับสำหรับฟีเจอร์ใหม่ วี อาร์ อาร์ และ เอ แอล แอล เอ็ม ก็ช่วยตอบโจทย์ทุกการเล่นเกมให้เหมาะสมและก็เพลิดเพลินไปกับการเล่นเกมครับต่อมาผมจะมาพูดในเรื่องของการเพิ่มคุณสมบัติใหม่ที่เรียกว่า เอ ไอ โฟร์ เค Upscaling นะครับ คอนเทนต์ที่ผมจะเปิดเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ The Voice Thailand นะครับ คอนเทนต์นี้นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะว่าความละเอียดเนี่ยไม่ใช่ โฟร์ เค เลย เห็นไหมฮะ ก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแค่ Full เอช ดี นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ขณะที่เล่นคอนเทนต์เนี่ยนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่า เห็นไหมฮะ รายละเอียดของภาพเนี่ยนะครับ เนียนกริบเลยนะฮะ ดูแล้วนะครับ ไม่มีจุดไหนเลยที่มันแตกนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือประสิทธิภาพของการ Upscaling ด้วยชิปประมวลผล REGZA โฟร์ เค ของ Toshiba ซี สามห้าศูนย์ แอล นะฮะ ทีนี้อีกอันนึงที่ผมจะพูดถึงก็คือในเรื่องของตัวการเคลื่อนไหวนะ Ultimate Motion ผมกดไปที่ปุ่มทีวีนะครับ ที่เป็นรูปเครื่องหมายเท่ากับอยู่ด้านล่างเลยนะครับ กดเข้าไปคุณสามารถไปเลือกตั้งค่านะครับ การเคลื่อนไหวต่างๆได้นะนะครับ เลือกไปที่การตั้งค่าขั้นสูง จะเห็นได้ว่าขณะที่เราเลื่อนไปเนี่ยเราจะเห็นอีกหนึ่งคุณสมบัติของ ซี สามห้าศูนย์ ที่เพิ่มขึ้นมาที่เรียกว่า Filmmaker Mode คุณสามารถกดเลือกเล่นนะครับ Filmmaker Mode ตามคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อให้ได้ภาพตรงกับเจตนารมณ์ของผู้กำกับ นอกจากนี้เราไปดูในส่วนของตัว Ultimate Motion นะฮะ กดไปที่ปรับปรุงการเคลื่อนไหวนะครับ คุณก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นภาพยนตร์นะครับ จะเป็นในส่วนของตัวมาตรฐานแบบเรียบอย่างนี้ก็ได้นะฮะ หรือจะเป็นในส่วนของตัวกำหนดเอง คุณก็สามารถปรับลดอาการสั่นอาการเบลอได้นะนะครับ เห็นไหมครับ ทั้ง Upscaling ก็ได้นะครับ นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของการเคลื่อนไหวก็ได้เช่นกันนะครับ ในขณะรับชมคอนเทนต์เราก็จะแทบที่จะไม่รู้สึกเลยว่า โอ้ คอนเทนต์นี้มันไม่ใช่ โฟร์ เค เพราะว่ามันได้รับการเพิ่มประสิทธิภาพโดยชิป REGZA โฟร์ เค หลังจากที่เราได้ทำการเชื่อมต่อ Bluetooth Remote เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับทุกท่านสามารถกดปุ่ม Google Assistant เพื่อพูดในสิ่งที่ทุกท่านต้องการได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเพลงดูนะครับ เปิด เปิดเพลง Justin Bieber
โอเค นี่เลย จัสติน บี
ต่อมานะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้ตัว Apple AirPlay นะครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับก่อนที่เราจะทำการใช้ตัว Apple AirPlay สิ่งแรกนะครับตัวทีวีจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตัววงแลนเดียวกันกับตัวมือถือนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการใช้ตัว Apple AirPlay ทำยังไงเราไปดูกันครับหลังจากที่ผมได้ทำการเชื่อมต่อตัวอินเทอร์เน็ตนะครับเข้ากับตัวทางมือถือและตัวทีวีเป็นวงแลนเดียวกันแล้วนะครับสิ่งต่อมาครับให้ทุกท่านนะครับเลื่อนลงมาตรงนี้นะฮะมุมขวานะครับท่านก็จะเห็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ตัวสกรีนตัวนี้ครับกดเข้าไปนะครับทางมือถือก็จะทำการค้นหาชื่อทีวีหลังจากนั้นครับทำการกดเชื่อมต่อเลยครับ มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ AirPlay บนทีวีมา คนที่ใช้ตอนแรกนะครับ มันจะมีรหัสนะครับ ครั้งแรกเนี่ยจะมีรหัสให้เราใส่ในการทำความรู้จักกับทีวี โอเค เดี๋ยวผมจะเลื่อนลองไปดูสกรีนนะครับ ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ผมอยากเปิดตัวนี้ขึ้นไปแชร์หน้าจอนะครับ เห็นไหมฮะ หน้าจอเราก็จะ ในมือถือเราก็จะไม่แสดงเลยนะครับ แต่ในทีวีเนี่ยก็จะเห็นคอนเทนต์ต่างๆ ที่เราทำการใช้ตัวคุณสมบัติ Apple AirPlay เข้าไปนะครับ ทุกท่านก็จะสามารถเพลิดเพลินกับการดูคอนเทนต์นะครับในการใช้ Apple AirPlay ขึ้นไปบนทีวีได้อย่างเพลิดเพลิน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวทีวีรุ่นใหม่ ซี สาม ห้า ศูนย์ แอล ของ Toshiba ที วี Thailand นะครับ ก็เต็มทุกอรรถรสเลยไม่ว่าจะเป็นในการรับชมภาพยนตร์นะครับ การเล่นเกมนะครับ หรือการดูคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อแสดงศักยภาพในการ upscale นะครับ คิดว่าทุกท่านเนี่ยจะได้ดำดิ่งสู่ทุกมุมมองนะ ด้วยความคมชัดระดับ โฟร์ เค นะครับตื่นตาตื่นใจตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลย สุดท้ายนี้นะครับ หากต้องการข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ อย่าลืมติดตามที่ Facebook Toshiba ที วี Thailand หรือต้องการพูดคุยกับเพื่อนๆ ชาว Toshiba Club อย่าลืมเข้าไปในกลุ่ม Toshiba ที วี Thailand นะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืม ดูในส่วนของตัวช่อง YouTube นะครับ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ Toshiba ที วี Thailand YouTube Channel สำหรับผมวันนี้ มิสเตอร์โอ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ